สวัสดีครับ พบกับผมนะครับสลิปโน ตแล้วก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องสลิปโนนะครับก่อนรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เพื่อที่ทุกคนนะฮะจะได้ไม่พลาดรถเท่ๆที่ผมจะพามา ให้ชมกันทุกๆคลิปนะฮะคันด้านหลังผมนะครับเป็น Raptor ที่เขาเรียกกันว่าเป็นสีเทา Conquer Grey นะครับราคาตัวรถเนี่ยจะอยู่ที่ 1,769,000 บาท แต่คันนี้นะครับเป็น 1,779,000 บาท เพราะอะไร เพราะว่าสีตัวนี้เป็นสีพิเศษนะครับ ก็จะต้องมีการบวกเงินเพิ่มเข้าไปอีก 10,000 บาทนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นสีพิเศษ Conquer Grey ตัวนี้นะครับ เรียกง่ายๆว่าสีเทา Raptor แล้วกันนะ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็น 2,000 ซีซีนะ เป็น Bi-Turbo หรือว่าเทอร์โบคู่นั่นเองนะครับ ให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้า แล้วก็ 500 นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากตัว V6 นะครับที่จะได้แรงม้าถึง 397 แรงม้ากันเลยทีเดียวนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมหน้าค่าตาของเจ้า Raptor คันนี้กันก่อนนะครับ หน้าตา Raptor นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนที่ทุกคนเคยเห็นแล้วก็คุ้นหน้าค่าตากันนะครับ รุ่นอื่นๆเนี่ยที่ไม่ใช่ Raptor นะก็จะถูกอกถูกใจเจ้าหน้าตาของ Raptor มากๆเลยครับถึงขั้นไปเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าหรือว่ากันชนหน้าของ Raptor เลย บางคนเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นกระจังที่เป็นอักษร FORD ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่ง มันจะคล้ายกับกระจังหน้าของ Raptor นะครับแต่ไม่ใช่กระจังหน้า Raptor นะกระจังหน้า Raptor ถ้าทุกคนสังเกตนะครับมันจะยาวมาถึงช่วงนี้เลยนะเนี่ย ช่วงนี้เลย ชนกับไฟเลย ถ้าเป็นตัว FORD ที่ส่วนใหญ่ที่เปลี่ยนกันนะครับ มันจะไม่ชนกับตัวไฟนะครับ ไฟตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น bi-matrix ด้วยนะครับ bi-matrix ตัวนี้ก็คือจะ เป็นลูกแก้วนะครับ มีทั้งหมด 3 ลูกนะที่โอบล้อมไปด้วยไฟ Daylight ทรง C-clamp นะครับ ซึ่งเป็น LED แบบเต็มระบบทั้งโคมเลยนะ ไฟ C-clamp เนี่ยก็คือจะเป็น LED ที่ส่องสว่างทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนกลางคืนนะครับ ข้างบนนะครับก็จะมีตัวลูกแก้วเป็นไฟสูงนะครับ ข้างล่างเป็นไฟต่ำเนาะแล้วก็จะมีลูกแก้วซ่อนไว้อยู่ด้านใต้อีกนะครับ เป็นลูกแก้วดวงเล็กๆนะครับ ลูกแก้วดวงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นการที่ส่องสว่างนะครับ ไป ในทางที่เราไม่สามารถมองเห็นเนาะในทางที่มันไม่มีแสงนั่นเองเวลาเราหักเลี้ยวพวงมาลัยนะครับ มันก็จะค่อยๆสว่างมานะ สว่างในที่นี้คือ มันไม่ใช่ว่ามันขยับตามนะครับมันค่อยๆสว่างวาบสาดแสงไปทางนู้นเลยนะเราก็จะมองเห็นได้ชัดเจนขึ้นนั่นเองด้านหน้านะครับมีอะไรอีกนะก็จะมีตัวกล้องนะครับที่ซ่อนอยู่ในกระจังนะครับ กล้องตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นกล้อง360องศานะแล้วก็จะมีตัวที่ฉีดกระจกมาให้ด้วยนะครับเป็นตัวล้างนั่นแหละที่ผมบอกว่าเป็นที่ฉีดกระจกเพราะว่ามันทำงานควบคู่กับตัวฉีดกระจกล้างกระจกนั่นเองนะครับ วัสดุกระจังหน้าตัวนี้เนี่ยเป็นคอมโพสิตนะครับจะไม่ใช่พลาสติกทั่วๆไปนะครับพลาสติกทั่วๆไปถ้าเจอแดดเมืองไทยเนี่ย แน่นอนใช้งานได้ไม่นานมันก็จะมีการสึกหรอเนาะแล้วก็มีแตกหักแตกลายงาอะไรเงี้ยครับ แต่อันนี้จะยืดอายุการใช้งานได้นะครับแล้วก็ลดรอยขีดข่วนได้ค่อนข้างดีเวลาเราใช้ความเร็วสูงเจอสะเก็ดหงสะเก็ดหินอะไรเงี้ยครับก็จะ ลดรอยพวกนั้นไปได้ค่อนข้างดีแล้วก็มีความยืดหยุ่นที่สูงมากนะครับประมาณนี้กันชนล่างนะครับของ Raptor คันนี้นะครับก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด 12 จุด 12 จุดในที่นี้คือด้านหน้านะครับเป็น 6 จุดนะแล้วก็ด้านท้ายนะครับจะมีอีก 6 จุดมันจะทำงานควบคู่กับพวกระบบ Adaptive Cruise Control ถอยจอดอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยครับนะ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นคางนะเป็นคางจะออกแนวแบบสีบรอนซ์เงินหน่อยนะครับเป็นคางที่มีเอกลักษณ์เป็นของ Raptor โดยเฉพาะตัวนี้นะครับก็จะให้ไฟนะครับไฟตัวนี้เนี่ยเป็น LED นะครับเป็นไฟตัดหมอกนะ LED แบบ เต็มดวงเลยนะครับไม่ใช่เป็นหลอดไส้นะที่เป็นแสงส้มๆอะไรก็จะเป็นหลอดขาวนะครับ ด้านบนฝากระโปรงนะฮะก็จะมี ช่อง ระบายอากาศนะครับไม่ใช่แต่งเพื่อความสวยงามแต่มันเอาไว้ระบายอากาศจากห้องเครื่องนะครับมีเฉพาะ Raptor เท่านั้นตัวนี้ แจ้งก่อนว่ามาจากโรงงานนะครับไม่ได้ติดตั้งเพิ่มแต่อย่างใดนะก็คือมาจากโรงงานเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาด้านในห้องเครื่องของเจ้า Ford Next Gen Raptor นะฮะเครื่องยนต์นะครับถ้าสังเกตดีๆนะจะต่ำกว่าตัวบอดี้รถนะครับ เพื่อให้ง่ายกับการ service แล้วก็จะไม่มีพัดลมที่เป็นมูเล่สายพานเหมือนสมัยก่อนนั่นเองมันมีข้อดีตรงที่ว่าตัวพัดลมไฟฟ้าเนี่ย ผมแจ้งก่อนนะว่าตัวนี้ใส่มาเป็นพัดลมไฟฟ้านะครับทำงานโดยระบบดีเลย์ไม่ได้อิงกำลังจากเครื่องยนต์วิธีการทำงานของมันก็คือว่า เวลาเราเดินทางไกลๆนะครับเครื่องยนต์มีอุณหภูมิที่สูงนะถ้าเป็นสมัยก่อนอ่ะที่เป็นมูเล่สายพานเราอาจจะต้องสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้นะครับเพื่อให้อุณหภูมิเนี่ยมาระบายออกไปนะครับ แต่ว่าตัวนี้เราสามารถดับเครื่องยนต์ได้เลยนะแล้วก็ให้ตัวพัดลมเนี่ยมันทำงานบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมตัวพัดลมมันถึงยังทำงานอยู่นะครับตัวนี้มันจะทำงานเพื่อที่จะระบายอากาศหรือว่าความร้อนนะครับจากตัวห้องเครื่องเนี่ยให้มันอยู่ในจุดอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับมันถึงจะดับตัวลงนั่นเองนะอ่ะถัดมานะครับตัวห้องเครื่องก็จะมีตัวฝาด้านบนนะครับที่เป็นฝาโฟมชนิดพิเศษนะครับตัวนี้มันจะมีข้อดีตรงที่ช่วยซับเสียงนะครับแล้วก็ ซับความร้อนได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่มันก็มีข้อเสียนะข้อเสียของมันก็คือว่า บ้านนะครับของท่านใดนะที่มีเจ้าหนูนะครับ ก็อาจจะต้องระวังกันนิดนึงนะครับหมั่นตรวจเช็คเนาะถ้าสำหรับใครที่ ของมันต้องมีแล้วซื้อไปจอดนะครับไม่ได้ใช้งานนะก็ต้องอาจจะต้องมาแบบเปิดเช็คกันนิดนึงนะครับประมาณนี้ด้านซ้ายนะครับผมจะเรียกว่าเป็นโซนร้อนนะครับเพราะว่ามันจะมีพวกระบบอัดอากาศนะครับแล้วก็เป็นเบรกไฟฟ้าเนาะตัวนี้จะเป็นเทอร์โบนะครับเป็นเทอร์โบ2ลูกแยกกันทำงานต่างระดับนะครับ1ลูกทำงานในรอบต่ำอีก1ลูกทำงานในรอบสูงนะครับเพื่อให้อัตราการตอบสนองของคันเร่งเราเนี่ย มัน smooth ได้ดีแล้วก็ต่อเนื่องกันนะครับ ทำงานควบคู่กับเกียร์ e-shifter 10 speed ที่เป็นระบบไฟฟ้าของ Ford นั่นเองเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าตาของมันนะครับ ถัดมาอีกนิดนึงก็จะเป็นตัว Electronic Brake Booster นะครับซึ่งเป็นเบรกไฟฟ้าที่ผมเพิ่งพูดถึงไปเมื่อสักครู่นะครับ ตัว Electronic Brake Booster ตัวนี้ก็คือมันจะทำงานควบคู่กับระบบการขับขี่ที่ตัว Ford เนี่ยให้มาแล้วก็ทำงานควบคู่กับระบบAdaptive Cruise Control ที่ไม่ใช่ Cruise Control ปกตินะครับตัวระบบขับขี่ของ Ford ที่เขาให้มาตัวนี้สามารถสั่งจ่ายน้ำมันเบรกนะครับให้มัน ยกตัวอย่างอย่าง Feeling Brake นะครับถ้าเราใช้โหมดลากพ่วงนะโหมดลากพ่วงเนี่ยมันก็จะสั่งจ่ายน้ำมันเบรกอีกแบบหนึ่งนะครับความรู้สึกที่เราเบรกมันก็จะต่างออกไปจากตอนที่เราใช้โหมดปกติประมาณนี้นะครับ ด้านข้าง มีกระปุกนะครับน้ำมันเบรกนะแล้วก็มีน้ำยาหล่อเย็นแล้วก็เป็นกระปุกช่องใส่น้ำยาฉีดกระจกนั่นเองแล้วก็เป็นพวก ตัวกรองนะครับกรองอากาศเนาะฝั่งด้านขวามือผมจะเรียกว่าเป็น โซนเย็นละกันนะครับโซนเย็นในที่นี้คือมันจะไม่ค่อยมีอุปกรณ์ที่สร้างความร้อนนะครับเหมือนฝั่งนู้นเนาะฝั่งนู้นอ่ะอุปกรณ์สร้างความร้อนก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้นะครับที่เด่นๆเลยนะเป็นท่อน้ำยาแอร์นะครับท่อน้ำยาแอร์ตัวนี้เนี่ย มันจะอยู่ไกลจากความร้อนนะครับซึ่งความร้อนเนี่ยมันจะมาไม่ค่อยถึงมันเลยเป็นที่มาของคำว่า Ford Air เย็นฉ่ำมากๆนะฮะ บวกกับด้านหน้านะครับ ไม่แน่ใจว่า กล้องจะเห็นหรือเปล่าด้านหน้าเนี่ยข้างในนะครับที่เห็นเป็นแผงใหญ่ๆไม่ใช่แผงอินเตอร์นะฮะเป็นแผงแอร์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่แบตเตอรี่นะครับที่ Ford เขาชูโรงกันมากๆเลยนะครับก็เป็น FoMoCo นะฮะก็คือของ Ford นั่นแหละจะเป็นรูปแบบของ AGM นะครับ AGM ในที่นี้คือว่าตัวด้านในเนี่ยมันมีโครงกริดแล้วก็เป็นแผ่นเจลนะครับคอยซับแรงกระฉอกของของเหลวเพื่อไม่ให้มันกระจายไปโดนพวกท่อยางหรือชิ้นส่วนต่างๆภายในห้องเครื่องยนต์เวลาเราไปในทางที่ขึ้นเขาหรือว่าออฟโรดอะไรประมาณนี้นะครับแน่นอนว่าส่วนใหญ่ท่านที่ซื้อ Raptor ไม่ได้วิ่งที่ในเมืองอย่างเดียวแน่ๆนะครับ <laughs> ต้องมีเอาไปลุยกันบ้างนะครับ บางท่านอาจจะไปทดสอบช่วงล่างกันนะครับประมาณนี้กล่องฟิวส์ด้านข้างนะครับตัวนี้ให้มา ถ้าเป็น Ranger หรือว่า Everest เนี่ยไม่มีกล่องตัวนี้นะครับมีเฉพาะเจ้า Raptor นะเจ้า Raptor ตัวนี้คือ ให้มาเพราะว่าสำหรับบางท่านที่เอาไปขึ้นเขาออฟโรดนะครับหรือว่าไปแคมปิ้งนะฮะก็สามารถติดไฟพวกสปอตไลท์อะไรเงี้ยเพิ่มได้นะครับก็จะมีตัวบอกว่าใส่ ขนาดไฟเท่าไหร่เท่าไหร่แต่ละช่องนะครับซึ่งด้านในห้องโดยสารมันก็จะมีเป็นสวิตช์เหมือนห้องนักบินนะครับ ก็มีเฉพาะเจ้า Raptor นะครับก็สามารถใส่ต่อไฟจากตรงนี้นะครับ ไม่ต้องไปร้อยสายให้ระยงระยางนะครับก็เสียบปลั๊กเข้ากับตรงนี้ได้เลยนะเป็นฟิวส์นะครับ ก็ใช้งานปิดเปิดสวิตช์ที่ห้องโดยสาร ที่ตัว Raptor เนี้ยให้มานะครับก็สามารถใช้งานได้เลยนะ ตัวแบตเตอรี่นี้มันจะทำงานได้มีประสิทธิภาพสูง ก็ต่อเมื่อ ทำงานควบคู่กับระบบไดชาร์จเฉพาะ Ford นะเฉพาะ Ford นะครับทำงานควบคู่กับระบบไดชาร์จนะไดชาร์จตัวนี้เป็นไดชาร์จที่มีขนาดใหญ่จ่ายไฟได้ลึกแล้วก็เสถียรมากๆนะครับเหมาะสำหรับ รถ Ford Next Gen ยุคนี้มากๆเลยนะครับหมดห่วงกับปัญหาเรื่องระบบไฟเมื่อกี้เราได้พูดถึงเรื่องเบรก ที่เป็นเบรกไฟฟ้านะครับหรือว่า Electronic Brake Booster ที่ผมบอกว่ามันทำงาน ควบคู่กับตัว Adaptive Cruise Control ด้วยก็คือว่า มันจะมี Adaptive Cruise Control โดยมีเรดาร์กับเซนเซอร์นะครับเรดาร์นะมันจะอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้ของ Raptor ตัว Ranger ก็อยู่ตรงนี้รุ่นที่มีเรดาร์นะครับเป็นกล่องเรดาร์ซึ่งกล่องเรดาร์ตัวนี้มันก็จะทำงาน ในตอนที่เราเปิด Adaptive Cruise Control ก็คือมันจะรักษาระยะห่างให้นั่นเองนะครับจากรถคันหน้านะแล้วก็บวกกับกล้อง ADAS ด้านบนนะครับ ไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นไหมนะครับกล้อง ADAS ตัวนี้นะครับก็จะคอย ตรวจจับวัตถุสิ่งของหรือว่าเส้นเลนถนนนะฮะ เพื่อที่เวลาเราเปิด Adaptive Cruise Control เราสามารถที่จะ เอามือวางไว้ที่พวงมาลัยอย่างเดียวนะครับไม่ต้อง control พวงมาลัยเดี๋ยวตัวรถจัดการให้นะครับเพราะว่าพวงมาลัยเป็นไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็มีตาเทพมันก็คือจะล็อกความเร็วด้วยเราก็ไม่ต้องไปคอยเหยียบคันเร่งตลอดเวลานะครับ ข้อดีที่ผมจะแจ้งก็คือว่ามันสบายมากๆแต่ข้อเสียคือมันสามารถที่จะทำให้เรา หลับในได้นะครับ แต่มันก็มีวิธีแก้นะครับวิธีแก้ก็คือจอดพัก <laughs> นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Next Gen Raptor คันนี้นะครับก็คันนี้เนี่ยอันนี้ไม่ใช่ ล้อเดิมของ Raptor นะครับอันนี้คือเป็นการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าชอบความหล่อนะฮะแต่ผมจะบอกว่าจริงๆถ้าไม่ได้แบบว่าของมันต้องมีนะครับก็ล้อเดิมมันก็เทพสุดๆเลยนะครับคือล้อเดิมเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ เทคโนโลยีนะครับที่เขาเรียกกันว่าเป็นล้อฟอสนะครับ น้ำหนักเบาแล้วก็ระบายความร้อนได้นะครับล้อ Raptor เนี่ยมันจะระบายความร้อนได้คือมันจะดูดความร้อนจากตัวเบรกคิ้วล้อไม่ได้แต่งเพิ่มนะครับมีมาให้นะของ Raptor ถ้า หลายๆท่านที่เคยดูคลิปก่อนๆผมเนี่ยรถที่แปลงหน้า Raptor นะครับก็จะมีเป็นคิ้ว Raptor มาให้แต่ว่าถ้าลูกค้าท่านใดไม่ได้ต้องการที่จะใช้รถถึงขั้นที่ว่าต้องเป็น Raptor นะครับก็อาจจะเป็นพวก Ranger ทั่วๆไปหรือว่าจะเป็น Ranger พวก Stormtrak Wildtrak อะไรเงี้ยครับก็สามารถแปลงหน้าได้เหมือนกันนะครับ คิ้วล้อตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับชุดกระจังหน้าเลยนะครับคิ้วล้อเนี่ยก็จะให้มาทั้งหมด4ด้านนะครับไม่แยกนะเป็นชุดเดียวกันนะ ตัวกระจังหน้าแล้วก็ตัวกันชนหน้าของ Raptor เนี่ยก็คือว่า มันจะมีอยู่ 2 ชุดนะครับ ชุดแท้ กับชุดเทียบแท้นะครับ ถ้าท่านใด เงินเหลือนะครับ ก็จัดชุดแท้ไปเลยนะครับ วัสดุดีกว่านะครับ ชุดเทียบแท้มันก็จะเป็นพลาสติกปกติ แต่ว่ามันก็จะได้ทรงของ Raptor นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ล้อยางนะครับที่ลูกค้าเลือกใส่ไปนะ ตัวนี้ก็จะเป็นยางโตโยไทนะครับ แล้วก็เป็นล้อแม็กขอบ 20 เป็นล้อแวมไพร์นะครับ ยางตัวนี้เป็นหน้ายางเนี่ยขนาด 305 นะครับ แล้วก็เป็นไซส์เนี่ยแก้มยาง 55 เป็นขอบ 20 นะครับ โช้คตัวนี้ช่วงล่างนะครับ ก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนแต่อย่างใด คือ อย่างที่ผมเคยรีวิว Raptor ไปก่อนหน้านี้นะครับ Raptor เนี่ยโช้คมันค่อนข้างที่จะดีมากๆอยู่แล้วนะครับ บวกกับ พวกช่วงล่างทั้งชุดเลยนะ รวมถึงปีกนกนะครับ ปีกนกปรับองศาอิสระ เป็นอลูมิเนียมเกรดพิเศษที่ เขาใช้กันในอุตสาหกรรมยานยนต์นั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะครับ ไม่อมความร้อนแล้วก็ความแข็งแรงค่อนข้างสูงมากๆนะครับ โช้คตัวนี้ของ Raptor ก็จะต่างจากพวก และ Ranger ปกตินะครับ Ranger ปกติทั่วไปก็คือจะเป็นโช้ค monotube ที่ เป็นกึ่งแก๊สกึ่งน้ำมันนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ถามว่าเป็นกึ่งแก๊สกึ่งน้ำมันไหมเป็นนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะมีช่องว่างนะครับ คือขึ้นชื่อของคำว่าโช้ค Fox เนี่ยด้านในนะครับ มันจะมีช่องว่างนะเพื่อระบายความร้อนของตัวโช้คได้ดีกว่าโช้คทั่วๆไปนะครับ มันจะไม่มีความร้อนเวลาเราเดินทางหรือว่าใช้งานโช้คหนักๆนะครับ ถ้าเป็นโช้คทั่วๆไปเนี่ยเอามือไปแตะไม่ได้นะ ถ้าใช้งานหนักๆเอามือแตะหนังติดได้นะครับ ไม่แนะนำให้ลองไปจับนะ แต่ถ้าใครอยากลองก็ไม่ว่ากันนะครับ ประมาณนี้ อ่ะถัดมาด้านหลังนะครับ บันไดข้างของ Raptor นี้มากับตัวรถนะครับ ไม่ได้ตกแต่งเพิ่มแต่อย่างใด ลูกค้าบางท่านน่ะที่ซื้อรถกับผมไปก็อยากจะเปลี่ยนนะครับ อาจจะเป็นพวกบันไดไฟฟ้าอะไรเงี้ย ถ้าไม่ใช่คำว่าของมันต้องมีหรือว่า ของมันเพื่อความสวยงามอะไรเงี้ยครับ ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนะครับ เพราะว่ามันของเดิมมันดีอยู่แล้ว แล้วก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงไม่ยวบยาบด้วยนะครับ เห็นไหม ไม่ยวบเลยนะครับ เป็นเหล็กนะตัวเนี้ย เป็นโลหะนะครับ ไม่ใช่พลาสติกแต่อย่างใดนะครับ แข็งแรงทนทานใช้งานได้นะครับ กระจกก็จะเหมือนพวก Ranger ปกตินะครับ กันอุบัติเหตุที่อาจเกิดความเสียหายได้นะครับ ก็คือ การกระแทกหรือว่าการพับนั่นเองนะครับ มันก็จะไม่มีเกลียวนะครับที่ไป ล้างมันให้มันแตกหักนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติเราแค่ดึงกลับมานะ กล้อง360 องศานะครับ มีมาให้อยู่ใต้กระจกนะครับ แล้วก็มีตัวไฟส่องสว่างตรงนี้นะครับ ไฟส่องสว่างตัวนี้ก็คือจะส่องในยามค่ำคืนเวลาเราลงจากรถนะครับ มันก็จะส่องสว่างมาถึงช่วงท้ายรถตรงนี้เลยนะครับ เพื่อให้คนข้างหลังเนี่ยลงมาโดยที่ ไม่เหยียบอะไรที่มันไม่ควรเหยียบนะครับ ฟิล์มกันสาดติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือล้างรถแล้วก็เคลือบนะครับ ฟิล์มตัวนี้เลือกได้นะครับ ว่าจะเอา 40 60 80 นะครับ อันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็น 80% นะครับกันความร้อนได้ค่อนข้างดีนะนี่เด่นๆเลยนะครับเป็น roll bar Hamer นะครับ Hamer ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Warrior Plus นะครับ Warrior Plus ตัวนี้ก็จะ เป็นรองท็อปในที่นี้หมายถึงเรื่องของราคา Raptor เนี่ยก่อนหน้านี้ที่ผมรีวิวไปมันจะมีไฟนะครับที่สามารถปรับองศาได้หรือว่าพับได้นั่นเองนะครับเป็นไฟสปอตไลท์โคตรสว่างเลยนะครับลองเข้าไปหารับชมกันได้นะในคลิปผมนะ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นรองท็อปก็จะไม่มีไฟตัวนั้นนะครับก็ จะมีไฟเบรกดวงที่3นะครับแล้วก็มีไฟถอยให้ค่อนข้างที่จะสว่างมากๆเลยนะครับเห็นไหม สว่างมากๆนะครับ ด้านท้ายนะครับของ Raptor นะเด่นๆเลยก็จะมีตัว ไฟท้ายนะไฟท้ายที่มาพร้อมกับระบบ Radar Blind Spot นะครับซึ่ง Radar Blind Spot ตัวนี้เนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับ รถที่จะ แซงขึ้นมาหรือว่าเราจะแซงรถนะครับหรือว่าเราจะเปลี่ยนเลนนั่นแหละประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้มันจะจับ ได้ว่า มีรถหรือเปล่านะครับด้านหลังเรานะมุมอับสายตานั่นแหละนะครับจากระยะ50 เมตรเลยนะโคตรไกลนะครับ ก็จะส่งสัญญาณไปที่ ตัวกระจกมองข้างนะครับตัวกระจกมองข้างนี้ก็จะมีไฟสีส้มๆแจ้งเตือนนะครับที่ตัวกระจกเนาะประมาณนี้ไฟท้ายก็จะเป็น LED แบบเต็มรูปแบบเลยนะครับ LED ทั้งหมดทั้งชุดเลยนะ ด้านท้ายนะครับก็เปลี่ยนเป็นกันชนท้ายของ Hamer เช่นกันนะครับ Hamer ตัวนี้ก็จะมีไฟถอยคือ คันนี้ติดฟิล์มดำแล้วใช่ไหมครับฟิล์มมืดเลยนะแต่ยังมองเห็นอยู่เพราะว่าไฟเนี่ยค่อนข้างสว่างนะบวกกับมีไฟตัวนี้นะครับแล้วก็มีไฟที่ตัวไฟท้ายรถแล้วก็ด้านบนนะครับก็จะสว่างมากๆเลย อย่างที่ผมแจ้งไปตอนต้นคลิปนะครับว่า ตัว Raptor เนี่ยมันมีระบบถอยจอดอัตโนมัตินะครับก็จะไม่ทิ้งเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับแน่นอนว่าของ Hamer เขาขึ้นชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับราคามันเลยไม่ถูกนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ครบทั้งหมด 6 จุดไม่หายแม้แต่จุดเดียวนะครับ ด้านท้ายมีอะไรอีกนะครับมีห่วงโอเมก้านะฮะสีแดงนะครับลูกค้าเลือกใส่ไปนะครับเพื่อที่จะเผื่อเอาไว้ลากของนะครับแล้วก็รองรับในเรื่องของอนาคตเผื่อเอาไปลงไปลากเรืออะไรเงี้ยครับก็สามารถลากได้นะของแต่งที่เป็นหัวบอลนะครับก็สามารถ ใส่แล้วก็ลากของได้นะครับก็ใช้งานได้จริงนะครับโลโก้ Ford ของ Raptor เป็นสีดำนะครับแล้วก็มีกล้องอยู่ด้านใต้เนาะประมาณนี้นะครับ ด้านใต้เนี่ยด้านใต้ของโลโก้เนี่ยมันจะมีอักษรอะคริลิกใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยติดเพิ่มนะครับไม่ได้มาจากโรงงานนะถ้าเป็นแบบเดิมๆอ่ะมันจะ เป็นรอยปั๊มนะครับ ฝาท้ายนะครับของ Raptor ก็จะให้มาเหมือนเดิมนะครับซึ่งก็คือเป็นฝาท้ายผ่อนแรงนะเป็น Easy Lift นะครับก็จะมีน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับประมาณนี้ นะเดี๋ยวเราไปดูในห้องโดยสารกันดีกว่านะครับ อันนี้จะเป็นห้องผู้โดยสารตอนหลังนะครับของเจ้า Raptor นะก็อาจจะเกะกะนิดนึงนะมีของนะครับ ห้องโดยสารตอนหลังนะครับก็จะมีแอร์มาให้นะครับก็จะไม่ร้อนแน่นอนนะต่อให้ไม่มีแอร์หลังยังไงก็เย็นนะครับเพราะแอร์ฟอร์ดเนี่ยค่อนข้างที่จะเย็นมากๆอยู่แล้วนะครับ มีช่องปลั๊กไฟมีช่องชาร์จไฟให้อะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับ แม้กระทั่งตัวพักแขนก็มีมาให้นะครับ แต่ก็มีของบางอยู่เนาะผมก็ไม่อยากไปยุ่งกับของเยอะนะครับประมาณนี้แต่เรามาดูผู้โดยสารนะครับตอนหน้า นี่ อันนี้เป็นภายในนะครับของผู้โดยสารตอนหน้านะครับด้านในนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับของเจ้า Raptor นะก็จะตัดขอบด้วยสีส้มที่เป็นเอกลักษณ์ของ Raptor นะครับไม่มีใน Ranger รุ่นไหนๆแน่นอนนะฮะเบาะก็จะเป็นเบาะหนังผสมผ้านะครับผ้าที่เป็นหนังกลับนะครับคล้ายๆผ้า ความรู้สึกเนี่ยจะคล้ายๆนะคล้ายๆใช้คำว่าคล้ายๆผ้า Alcantara นะครับก็จะอยู่ตรงปีกเบาะนะช่วยระบายความร้อนได้ดีนะครับไม่อมความร้อนเบาะก็จะเป็นปรับไฟฟ้า8ทิศทางนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็น8ทิศทางเหมือนกันเป็นไฟฟ้านะครับ ด้านในประมาณนี้เลยนะครับแผงประตูนะก็จะมีตัวเปิดปิดกระจกอะไรต่างๆนานาอยู่ตรงนี้นะครับล็อกรถ หรือว่าปลดล็อกก็จะอยู่ตรงนี้ครับเปิดประตูบีบนะครับอยู่ตรงนี้ ในช่องเลย เสียงลำโพง Raptor นะครับก็ผมได้แจ้งไปแล้วในคลิปก่อนๆนะครับแล้วก็ได้ test เสียงให้แล้วนะครับถ้าท่านใดอยากลองฟังนะครับลองไปย้อนดูคลิปผมในช่องได้นะครับเป็น Raptor นะที่จัดเต็มมากๆเลยคันนั้นต้องลองดูนะครับ พวงมาลัยนะครับก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะแล้วก็มี paddle shift ด้วยนะครับนี่ paddle shift นี่ก็จะไม่ใช่วัสดุ ธรรมดาทั่วไปนะครับเนี่ยได้ยินเสียงผมเคาะไหมแต่ผมให้ได้ฟัง เนี่ย ไม่ใช่พลาสติกนะครับเป็นวัสดุพิเศษนะครับที่เขาใช้ในอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับคล้ายๆกับล้อแม็กกับปีกนกนะครับของตัว Raptor นะฮะ ที่เขาใช้กันในอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับประมาณนี้ก็ให้ความรู้สึกที่รู้สึกว่ามันสปอร์ตมากๆนะครับ Adaptive Cruise Control มีมาให้นะครับปุ่ม Infotainment หรือว่าเป็นที่เขาเรียกว่าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันก็คือมีมาให้ครบเลยรวมถึงสัญลักษณ์ของ Raptor นะฮะ หน้าจอขนาดใหญ่นะครับแล้วก็แผงสัมผัสตัวนี้เป็นทัชสกรีนแบบเต็มระบบนะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนอะไรได้จากตรงนี้เลยหรือจะดูกล้องรอบคันก็ดูได้จากตรงนี้รวมถึงคู่มือภายในรถก็มีมาให้นะครับปรับแอร์เป็นอิสระแยกซ้ายขวาแล้วก็มี แอร์อัตโนมัติมาให้นะครับมีฮีเตอร์มาให้นะครับ ด้านในนะครับก็จะมีตัว ที่เขาเรียกว่า wireless charge นะครับนี่อยู่ด้านล่างนี่เห็นไหม wireless charge นะครับตัวนี้ รองรับกับโทรศัพท์มือถือที่ รองรับการชาร์จไร้สายนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีตัว USB-C นะครับ แล้วก็มี USB-A Type USB Type A นั่นเองนะครับ เกียร์นะครับ นี่เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 speed นะครับ เป็นเกียร์ไฟฟ้านะ เป็น e-shifter นะครับที่เขาเรียกกันเนาะ เกียร์ตัวนี้ก็จะมีความพิเศษตรงที่ มันสามารถจดจำการขับขี่ของเจ้าของรถได้นะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ เวลาที่เจ้าของรถนะครับ ใช้งานแล้วมีท่านอื่นนะครับ อาจจะมาใช้รถนะครับ อาจจะรู้สึกว่าเอ้ย ทำไมการตอบสนองมันแปลกๆ มันอาจจะไม่ smooth หรือว่ามันอาจจะ ไม่นุ่มนวลนะครับ เดิมทีนะเจ้าของรถอาจจะเป็นคนที่ขับรถที่ใช้ความเร็วค่อนข้างสูงก็ได้นะครับ ประมาณนี้ เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้นะครับ แล้วก็รวมถึง auto brake hold นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะ ปรับกดเลือกได้จากตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลื่อนเปิดตรงนี้นะครับ ถ้าไม่ใช้ก็ปิดไปนะครับ ประมาณนี้ ด้านหลังนะครับ ถัดมาอีกนะ ก็จะมีตัวโหมดนะครับ ที่เป็น วงแหวนนะครับ สามารถกดได้นะ แล้วก็หมุนได้นะครับ เลือกใช้ได้เลยนะ คือ Raptor เนี่ยมันจะมีปุ่มนี้มาให้นะครับ ก็คือจะเป็นขับ4 auto นะครับ ทั้งความเร็วต่ำแล้วก็ความเร็วสูงนะ ขับเคลื่อนแบบ auto เลย ถ้าเป็น Ranger รุ่นอื่นๆ เช่นพวก Stormtrak Wildtrak ที่ขับ 4 นะครับ ก็จะไม่มีมาให้นะ ประมาณนี้ รวมถึงนะครับ ปุ่ม P ตัวนี้ก็คือจะเป็น ไม่ใช่เซ็นเซอร์ parking นะครับ ไม่ใช่ parking sensor นะ เอาพูดสลับกันนะครับ ก็จะเป็นตัวระบบถอยจอดอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ แล้วก็มี adaptive ขอโทษครับ เป็น traction control นะครับ แล้วก็มี diff lock มาให้นะครับ ประมาณนี้ หล่อนะเกียร์ตัวนี้ อ๋ออีกอย่างหนึ่งครับ เกียร์ตัวนี้มันสามารถเด้งกลับไปตัว P ได้นะ ถ้าเกิดว่าเราลืมใส่ ถ้าเกิดว่าเราลืมเข้าตัวเกียร์ P นะครับ ก็สามารถ เด้งกลับเข้าตัว P เองอัตโนมัติได้นะครับ บางคนนะครับที่ไม่เคยใช้ Raptor อาจจะเฮ้ยงงว่าทำไมมันเข้าเกียร์ไม่ได้นะครับ มันจะมีปุ่มด้านหน้านะครับ ตรงนี้ ตรงนิ้วชี้ผมนะครับเนี่ยมันสามารถกดได้นะ ไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นไหมนะครับ เนี่ย เห็นไหมได้ยินเสียงไหมครับเนี่ยอันนี้คือผมกด ความรู้สึก feeling แบบรู้สึกว่ามันแบบแน่นมากเลยนะครับ ดีดีเลยนะครับ feeling <laughs> อ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้คอนโซลนะครับของ Ford Next Gen Raptor นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ รวมถึงด้านบนนะครับ ก็จะมีนี่เห็นไหมสวิตช์นะครับนี่แต่ผมขออนุญาตเปิดไฟนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์นะครับเนี่ยสวิตช์เหมือนห้องนักบินเลยนะ นี่ ก็คือมันจะเชื่อมต่อกับกล่องฟิวส์ให้แล้วนะครับ กล่องฟิวส์ด้านหน้าที่อยู่ใกล้ตัวแบตเตอรี่ใน ใต้ฝากระโปรงห้องเครื่องนะครับ ก็สามารถต่อไฟเพิ่มได้นะ แล้วก็ ใส่ตามสวิตช์ได้เลยนะครับ เวลาเราจะปิดเปิดไฟอย่างเงี้ยเราก็ปรับเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้เห็นไหมเหมือนห้องนักบินเลยนะครับอ่ะ บนหลังคานะครับของ Raptor เนี่ยก็จะเป็น สีดำนะครับไม่ใช่สีขาวนะเป็นสีดำนะครับเป็น ดำทั้งหมดเลยนะครับ ดำหมดเลยแสงมันอาจจะเพี้ยนๆหน่อยเนาะนะครับแต่มันเป็นสีดำนะ สีดำๆออกไปทางเทานะครับเทาเข้มแบบ ทางดำประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ ตัวไฟนะครับก็จะมีมาให้นะครับทั้งหมด3จุดนะมีตรงนี้ซ้ายขวานะครับแล้วก็มีด้านหลังนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่แว่นนั่นเองนะครับ กระจกมองหลังนะครับเป็นกระจกตัดแสงแบบออโต้นะฮะไม่ต้องเป็นคันโยกแล้วนะครับก็ตัดแสงออโต้ได้เลยนะครับเวลามีรถคันหลังที่เปิดไฟสูงหรือว่าไฟเขาฟุ้งนะครับ ซึ่งมันจะสามารถที่จะแยงตาเราได้แต่ตัวนี้ก็จะมีตัดแสงออโต้ให้แล้วก็ด้านข้างนะครับก็จะมีช่อง USB-A นะครับเอาไว้ ให้เราเนี่ยติดกล้องนะครับกล้องบันทึกภาพหน้ารถนะครับหรือว่ากล้องบันทึกเหตุการณ์นั่นแหละ ซื้อสายสั้นๆนะเสียบต่อตรงนี้ได้เลยไม่ต้องร้อยสายให้มันยุ่งยากนะครับ ประมาณนี้นะ โหมดนะครับโหมดของเจ้า Next Gen Raptor นะครับก็จะมีมาให้นะครับเนี่ยผมจะเปิดให้ดูนะอันนี้เป็นโหมดปกตินะครับนี่ มีโหมดปกตินะครับแล้วก็มีสปอร์ตนะ Ranger รุ่นอื่นไม่มีโหมดสปอร์ตมาให้นะครับ ทาง Ford ไม่ได้ปลดล็อกมาให้นะครับอันนี้ก็จะมีตัวเฉพาะของ Raptor นะครับเพราะว่าช่วงล่างของ Raptor เนี่ยมันรองรับ การขับขี่ในย่านความเร็วสูงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีโหมดถนนลื่นนะไว้ใช้ในตอนที่ฝนตกเวลาเราไปเที่ยวป่าเที่ยวเขานะครับแล้วฝนตกเนาะ ประมาณนี้ นะครับอันนี้โหมดโคลนร่องนะเวลาเรา ไปแคมปิ้งในป่านะครับไปเจอทางที่เปียกแฉะเนาะเป็นโคลนอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ มีโหมดทรายนะครับเป็น โหมดที่ วิ่งในทางทรายนั่นเองหรือว่าดินทรายนะครับดินที่มันแบบ ซุยๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็โหมดบาฮานะครับก็โอ้โหอันนี้ ต่างประเทศเนี่ยเขาชอบมากเลยนะครับประเทศไทยก็ หลายๆท่านก็ชอบนะครับแต่พื้นที่ไม่ค่อยมี <laughs> ไม่ค่อยมีให้ใช้นะครับที่อยากจะไปนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วก็มีโหมดไต่หินนะครับนี่เห็นไหม บวกกับ แบตเตอรี่ที่เขาให้มาเนี่ยมีการ safety ที่ค่อนข้างดีมากๆสำหรับ ภายในห้องโดยสารนะครับของเจ้า Ford Next Gen Raptor ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวปิดไฟก่อน ปิดสวิตช์ก่อน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Ford Next Gen Raptor คันนี้นะฮะ ท่านใดนะครับที่ดูอยู่นะฮะก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็มั่งมีสีสุขนะครับ ส่วนท่านใดที่ชอบหรือสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็น Raptor หรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นนะครับของ Ford อยากตกแต่งเพิ่มเติมสไตล์ไหนแบบไหนก็สามารถทักเข้ามาหาผมได้ที่ลิงก์ไลน์ด้านล่างนะครับผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปหรือรวดเร็วนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ 093-645-8990 สวัสดีครับ